โรงเรือนทรงจั่วขนาดกล่องนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะไปประกอบนะครับ
ครับ เราก็มาดูแบบกันก่อน
เดี๋ยว สิพาพี่น้องมาเบิงรายการอุปกรณ์ที่จะได้รับแล้วก็แบบ
แบบนะครับนี่คือนี่คือแบบนะครับ
ครับ
เมื่อเราได้ไปเงี้ยเราดูก่อนว่าอ่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วตัวนี้คือรายการนะครับ
ครับ อ่า
ตัวนี้ก็อีกเป็นรายการของ
อันนี้อันนี้คือรายการอุปกรณ์ของที่จะได้รับนะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือว่าง่ายคือคู่มือเนาะ
คู่มือในการประกอบล่ะครับ
อ่าคู่มือในการประกอบเพราะว่าเฮาสิลั่นรหัสไว้ให้ทุกตัวเห็นไหมครับเนี่ย
อ่า แมนครับแมน
อ่าอ่าเดี๋ยวไล่ไล่แต่ตัวแรกฐานเสา
คือ ฐานเสานะครับนี่คือฐานเสา
ครับ
ฐานเสาแล้วก็จะมามีคาน คานรับกล่องก็คือจะมีอยู่แปดตัว นี่
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มีสามตัว
ครับผม
อันนี้มีอยู่
แปดตัว
แปดตัว
นี่คือคานรับกล่องอยู่แปดตัวแล้วก็
ครับ
จะมีคานล็อกขาด้านล่างอีกสองตัว
ครับ
รวมกับ อ่าสองตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาเป็น เสา
ครับ
นี่คือเสา เสาเราก็จะใช้รหัสอยู่นะครับก็คือเสาจะมีอยู่ห้าตัวนะครับ
อ่ะ เสานี้จะเป็นรหัส
สำหรับ
C
C นะครับจะมีห้าตัวเมื่อได้ไปเราก็เรียงไว้ก่อนครับ
C เดี๋ยว C C C จะอยู่ตรงไหน
นี่นี่ครับ
อ่านี่ครับอันนี้คือเสา
อ่า เสานะครับนะครับ
อ่าเป็นรหัส C ต่อไป
ครับ ต่อไปก็จะมาจัวตัวนี้คือตัวนะครับไว้ไว้อ่า
ตัวนี้เป็นรหัส
รหัส D นะครับตัวนี้คือรหัส D คือจัว
อ่ารหัส D นะครับคันเบิ้งตามคู่มือนะครับเด้อ
ครับ
รหัส D จะอยู่ตรงเทิงนี่นะครับเด้อจัว
D คือ ครับ แล้วก็มาตัว E
อ่าตัว E
ตัว E คือตัวล็อกจัวอีกทีหนึ่งนี่นี่ครับคือจะมีอยู่สี่ตัวนะครับตัวนี้
นี่ อ่า ครับผม
แล้วก็จะมารหัส H
รหัส H
H ก็คือล็อกข้างบนสุดเลย
อ่า
อ่านะครับคือตัวล็อกข้างบนสุด
รหัส H คือตัวไหน
คือ ตัวนี้นะครับ
นี่นะครับรหัส H อืม
นี่ H หนึ่ง H สองนะครับอ่า
อ่าจะมีสองตัวสำหรับชุดสิบกล่องนะครับ
สองตัว ครับผม
อ่า
เมื่อเราได้แบบแล้วได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งเรียงก่อนนะครับอ่าเรียงไว้เลย
ครับ
เพื่อไม่ให้มันยาก
เรียงแบบนี้เนาะ
เราก็จัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ
อ่า อ่าครับ
อ่าก็เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับว่า
ครับผม
เมื่อ มีแบบแล้วได้แล้วเราวางแล้ว A B C อย่างเงี้ยเราก็วางไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมาประกอบเลยนะครับตัวนี้คือ
อ่า
A
A
ฐาน A แล้วก็ตัวนี้คือ เอ สอง
เอ สอง
ครับผม
อ่า
อ่าใส่
ตัวหนังสือ
ใช้บี หนึ่ง ตัวหนังสือ บี หนึ่ง นะครับ
อ๋อตัวหนังสือให้หันเข้าหาเรา
ใช่ครับคือหันเข้าหาเรานะครับ
อ่า
ตัวนี้ C
อ่า บี ซี
B C
อ่า
คือจะใส่ตรงไหนก่อนก็ได้อ่า
เพราะว่าเรารันรหัสไว้ให้แล้วก็คือ B คือ
ใช่ครับ
บี หนึ่ง นะครับ
อืม
คันอันนี้ บี สองบีสาม
ครับผม
บี สี่นะครับเนาะ
ครับอ่า เสร็จ เราก็ตั้งเอาขึ้นมาก่อนก็ได้มาเรียงไว้ข้างบน
ครับ
นะครับ เพื่อไม่ให้งงนะ แล้วก็ เอ สาม
ครับ
อ่าประกอบตัวที่สาม
อ่า A เอ สาม
อ่าตัวนี้ก็คือ
B
บี แปด
บี แปด
อืม
อืม
บี เจ็ด
ครับ
นะครับ บี หก
ครับ
นะครับ บี ห้า
ครับ
ก็คือเวลาเพื่อนๆเอาไปนะครับให้ให้ไล่ตัวตัวอักษรอ่ะไล่ลงไปเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาเริ่มต้นที่ห้าใหม่นะครับอ่า
อ่า
สี่ที่นู่นเสร็จมาห้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็
อืม
ตัวนี้คือ คาล็อกขา
ครับ
เพื่อกันขาไม่ให้มันฉีกเพื่อความแข็งแรงนะครับตัวนี้
อืม
ล็อกด้านล่างอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้เราจะใช้เหล็กหกหุ่นนะครับ
อ่า
ไม่หลงกันแน่นะครับไม่หลง
ครับ
ก็คือจะใช้รหัส B B เหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่า
อ่า
อ่านะแค่นี้นะครับตอนนี้ตัวนี้คือเป็นฐานวางได้ละตอนนี้นะครับ
อ่า
เสร็จเราก็จะตั้งเสา
ครับ
อ่าเราจะมาตั้งเสากัน
อ๋อ ชุดสิบกล่องนี่จะมีแค่สองล็อกดีเนาะ
ครับผมมีแค่สองล็อก
อ่า ครับ
เราก็เอาขึ้นมาตั้งข้างบนก่อนก็ได้นะครับเสา
ครับผม
เสาตัวนี้เท่ากันหมดนะครับ ความสูงเท่ากันแต่ว่า เราต้อง mark number ให้เพราะว่าเราใช้ในการขันสกรูล็อกสกรู
อืม
นะครับถ้าเราเอาไปใส่สลับกันอ่ะ มันจะขันสกรูไม่เข้านะครับ
ครับ
เราเลยต้อง เรียงไว้อย่างนี้นะครับหนึ่ง สองเรียงลงไปนะครับ
ครับผม
ตัวสามจะมีอยู่นะครับสามจะมีต้นเดียวนะครับอ่าอยู่อยู่ตรงกลางครับ
ครับ ก็คือตรงกลาง อืม
แล้วก็มา สี่มาห้าเราเรียงมาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ
สี่ ครับ
กันหลงนะกันหลง
ครับผม อ่า
อ่า
ทีนี้ต้อง
เราจะมี หกเหลี่ยมอยู่
หกเหลี่ยมคือแถมไม่ให้
อ่านะครับ แต่ไม่ให้อยู่นะครับอ่า
อ่าบ่ต้องไปหาซื้อด้วยครับ
ครับผม
หกเหลี่ยมนี่แถมไม่ให้
เสร็จ เราก็มาคลายตัวนี้อ่าคลายหกเหลี่ยมไว้เลย
ครับผม
เพราะตัวนี้ข้อต่อสองทางเราจะ คาไว้กับขามันเลยนะครับคาไว้กับตัวของมันนะครับคือเราจะไม่ได้ถอดออกนะครับอ่า
อืม ครับ ครับอ่า
แล้วเวลาจะใส่ตัวหนังสือ ซี หนึ่งให้หันมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่าหันหันเข้าหาตัวเรา
ครับผมหันมาด้านหน้าเรานะครับ
อืม
แต่เวลาเราใส่เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ อ่า
ครับเดี๋ยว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 อ่ะชัดๆหน่อยนะ
นี่นะครับ
อ่า
อืม
ก็คือเอาเอาตัว ซี หนึ่ง หันเข้ามาปุ๊บแล้วก็
ครับ อ่าคือหันตัวหนังสือไปไปทางเดียวกันให้หมดนะครับ
อ่า ครับผม
อืม ก็คลายใส่
อ่า อ่าใส่
แล้ว ดันมาชนให้มันตรงมุม
เอาชิดเลยใช่ไหม
ครับให้ชิดมุมไว้ก่อนนะครับอ่า
อ่าชิดมุมไว้ก่อน
ชิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งขันแน่นก็ได้
ครับ
ครับอืม
ต่อไป
ตัวที่สอง
ตัวนี้ก็มาคลายออกเหมือนเดิม
คลายเหมือนเดิมครับอืม
อืม
อย่าลืมว่าตัวหนังสือต้องหันไปทางเดียวกันเสมอนะครับ
อ่าประกบช้าๆหน่อยนะครับอ่าอ่า
อ่า นี่นะครับ
ประกบปั๊บมาแค่นี้เองครับ
ครับ
แค่คลายน็อตแล้วก็มาประกบแล้วก็ขันน็อตเขาคือเก่าด้วยครับ
ครับอ่า
อ่าแค่นี้
ครับผม นี่ครับแค่นี้นะครับอ่า
แน่ อ่า
เสร็จ ซี สาม
ครับ
ซี สาม จะอยู่ตรงกลางนะครับ สามคือขาเดียวนะครับ
โอเค
ซี สาม ตั้งตรงกลาง
ครับ
อ่า ก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับตัวนี้ แค่แตะๆไว้ก่อน
อืม
ให้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อ เวลาเราใส่จั่วใส่คานข้างบนเราตั้งตรงกลางนะครับ
เอาเอาไว้ล็อกทีหลังว่างั้นเถอะ
ครับผม อ่า
ต่อไป
ซี สี่
ครับ
อืม ก็ให้สังเกตว่า ตรงด้านขอบจะมีอยู่ทั้งหมดสองเสานะครับ
อืม
อืม หนึ่งกับสองแล้วก็มาสุดท้ายก็คือสี่กับห้านะครับ
ครับ
อืม
อืม
เนี่ยนะครับประกอบไม่ยากครับ เพราะว่าทุกตัวทุกอย่างเรา mark number ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนจิ๊กซอว์เราก็แค่ต่อตามตาม number ที่เราให้ไป
ครับ
นะครับ
น็อตกระขันมาให้แล้วเรียบร้อย
ประกอบง่าย ใช่ครับเราไปเราแค่คลายออก
แค่คายออก
ครับ
นะครับ แล้วก็ เอามาประกบกันนี่สินะครับอืม
ครับผม นะ
เนี่ย เอาหกเหลี่ยมนะครับ ที่เฮาให้ไปคือเก่านะครับหมุน
อ่า ครับผมใช่
ยึดตึงไว้นะครับ อ่าหรือสิขันให้แน่นไปเลยก็ได้ มันว่าตรงตรงกลางนี่
ครับอ่า แล้วแต่จะขันแน่น
ไอ้ตรงขอบนี่
ขันแน่นก็ได้บ่ขันแน่นก็ได้นะครับ
ครับ
อืมนะครับ ครับนี่คือตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้
ต่อไปครับ
หรือ เราตั้งเสาเราจะไล่ขันน็อตก่อนก็ได้ หรือ ประกอบให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะประกอบ ก่อนก็ได้
อ้าว อ่า
เออเดี๋ยวผมไล่ขันน็อตก่อนดีกว่า เพื่อให้มันแน่น
อ่า
เวลานั้นเราจะได้ขึ้นไปใส่จั่วข้างบนได้
อ่าอ่า ได้ได้
ได้แข็งแรงได้ง่ายๆนะครับ
อ่า ขันน็อตก่อน
แต่ ตัวนี้ อนุญาตขออนุญาตใช้สว่านเนาะ
ครับ
มันจะได้ไวขึ้น
ครับผม
หรือใครมีอย่างแบบนี้อยู่แล้วก็โอ้โหง่ายเลยแป๊บเดียว
ครับก็ใช้แบบนี้ได้
ครับ ไม่ยาก
อ่าแต่ว่าของของเฮ้านี่ ก็คือสีแถมตัวนี้ไปให้นะครับนี่
ครับผมอ่าเราจะแถมตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับเพราะตัวนี้ราคาอีกราคาหนึ่งสั่งซื้อได้นะครับ
อ่า <laughs>
สั่งกับเราได้
เออ <laughs> ก็คือจะแถมตัวนี้ไปให้อยู่แล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องไปหา
ครับ ไขควงอีกแล้ว
บ่ต้องไปหาไขควงนะครับ
ครับ
อยู่บ้านอันลางคนอาจบ่ได้ใส่ดนบ่ฮู้ว่าอยู่ไสนะครับหรือว่าบ่ต้องไปหาซื้อก็ได้นะครับแถมไปพร้อม
ครับอ่า ครับ คือเราแถม แถมพร้อมเลยนะครับ
ครับผม
ไปพร้อมประกอบได้ทันทีนะครับ
ครับ
อ่าแต่ผมจะเวลาประกอบให้ดูจะใช้ตัวนี้ก่อน มันจะได้ไวขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
อืมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยิงให้ก่อน
อ่า
ยิง ยิงล็อกให้ให้แน่นก่อนนะครับ
ครับ
เวลาเราประกอบด้านบนมันจะได้แข็งแรงหน่อย
ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องปีนขึ้นไปเหยียบขึ้นไปนะครับ
อืม
คือสกรูเนี่ยจะมีล็อกอยู่ทุกมุมเลยนะครับ ทุกจุดนะครับเนี่ย
ครับ
คานพวกเนี้ยอ่า
อ่า
จะมีล็อกหมดทุกตัวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ใส่ให้ครบทุกตัวครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ
ครับ อ่า
เดี๋ยวไล่ยึดน็อตก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค
อ่า โอเค ครับ โอเค
แต่ถ้ามีแบบนี้มันก็ไวเนาะ
อืม
หรือใครสนใจสั่งไปพร้อมกันก็ได้นะครับ
อืม
โอเค
อืม อ่า
ไล่ยึดให้แน่นเลยนะครับ
ครับ อ่า
อ่า
อ่า อ่า
โอเคแล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะล็อกข้างบนอย่างเดียวนะครับ บางทีทาสีไปอาจจะอุดรูหน่อยนะครับก็ต้องดูให้ดีๆหน่อย
ปึ๊บ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีรูที่ไหนได้สีมันอุดรูอยู่นะครับ
อืม อืม
อ่าก็ต้องดู มันมีรูทุกตัวนะครับ
ชึบอืม อ่า เนี่ยครับมันจะเป็นหูน้อยๆนี่ครับเขามาร์กไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ เพราะว่า
เจาะเจาะไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ถ้าเราไม่ทำไว้เวลาเพื่อนๆไปประกอบไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องยิงแล้วก็เขียน
อืม
mark number ไว้ให้นะครับ
อ่า
หรือใครบอกว่าโอ้ที่บ้านผมมีสว่านไม่ต้องเจาะมาก็ได้เอาเอาไปเจาะเองก็ได้
อืม
อ่านะครับแต่ถ้าเจาะเองอ่ะมันก็จะแน่นอยู่แน่นมากเลยแหละ
อืม
แต่ตัวนี้เวลาเรา เราประกอบอย่างเงี้ย ประกอบที่แรกอ่ะมันแน่นอยู่นะครับบางทีเราถอดออกมาแล้วเอาไปประกอบอีกรอบหนึ่งอ่ะบางทีเกลียวมันไม่ได้กันก็มีนะครับเกลียวมันจะฝืนๆนิดนึงแต่ก็ไม่ไม่เยอะครับนิดหน่อยนะนี่ก็แข็งแรงแล้วครับตอนนี้
อืมอืม อืม ครับ
เสร็จ
เสร็จ
เราก็จะมาใส่จั่ว นะ ตั้งจั่ว จั่วก็จะมีสามจั่วนะครับ
อืม
ดี ใช้รหัสดีนะครับตรงนี้
ครับ
อันนี้ ดี สอง อันนี้ ดี หนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็คือ ตัว D จะอยู่ตรง ดี หนึ่ง ก็อยู่ตรง เอ หนึ่ง นะครับอ่าให้อยู่ตรง
ครับ
เอ หนึ่ง
อืม
ส่วนเสากลางนะครับ D กลางตัวกลางจะมีอยู่เดือยล็อกอยู่แค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆให้ อ่าครับตัวนี้
อ่า
จะมีเดือยคือขาตัวเดียว
ครับ
คือเราจะใส่ตรงกลางเลยนะครับนี่
อ่า
ตัวนี้
ปั๊บ
ตั้งไว้นะครับ
ตรงกลางก็ขึ้นปั๊บ
ครับ
ปั๊บ
เราตั้งอย่างนี้ไว้ก่อน
อ่า ปั๊บ ปั๊บ
ให้หันตัวหนังสือไปทางเดียวกันเสมอนะครับ
เรียบร้อย
ครับผม เสร็จตัว H นะครับ H เราจะล็อกตัว H นะครับ
ตัว H ตัว H ตัว H ก็คือขั้นเครื่องมัน
บนสุด ครับผม
อืม อ่า
นะครับ H หนึ่งก็คือเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ล็อกหนึ่งแล้วก็
อ๋อใส่ยึดยึดยึดน็อตเหมือนเหมือนกัน
ยึดสกรู ครับผม
เพราะว่าจะมีน็อตให้ทุกตัว
ไม่ต้องกลัวว่าลมพายุมาแล้วมันจะปลิวนะครับไม่ต้องกลัวเลยคือเรายึดให้ดูความแข็งแรงนะครับเราขึ้นเหยียบได้เลยนะเพื่อนๆ
อ่า อืม
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับ
อ่า
ถ้าเราไม่เกินร้อยกว่าโล
อ่า
ขึ้นเหยียบได้เลยนะครับ
ใส่ปุ๊บ
โอเค
อ่า
แล้วก็ล็อกสกรูเลย
ครับ
นะครับ
ใส่ปุ๊บยึดน็อตปั๊บ
ครับ
พับ
อ่า
อ่า
เรียบร้อยนะครับอืมยังไงก็ไม่มีปลิวนะครับลมพายุมาก็ไม่ปลิวนะครับตัวนี้ก็มีนะครับยึดเลยก็ได้นะครับ
เรียบร้อย อืม ฟับ ตรงนี้อีก
ครับผม
ฟึบ เรียบร้อย
ตรงกลางก็ยึดเลยก็ได้นะครับ
อืม
ตัวกลางก็จะมีสกรูอยู่สองตัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเรามันใช้เสาเดียวเราต้องล็อกสกรูสองทางนะครับ
ครับ เรียบร้อย
อ่า อืม
เรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ คานล็อกจั่วอีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับ ไปล็อกพยางล็อกกิ๊บใส่กิ๊บล็อกของพยางนะตัว
อ่า
E
จะขึ้นข้างๆนี้เนาะ
ครับผม ตัวนี้นะจะแนะนำให้เพื่อนๆเวลาประกอบนะครับ ถ้าเห็นข้อต่ออย่างเงี้ยสองอัน
อืม
ให้ใส่ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันจะง่ายนะครับ มันจะง่าย
อ๋อมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นสองอันไอ้สองตัวที่เป็นสองอัน
ครับผม ใช่
อ่า
ให้เรา
ให้เราใส่ตัวสองอันก่อน
ลองใส่ ครับ
เนี่ยสองตัวตัวอันเดียวสิเป็นสี่นะครับเด้อ
ครับอ่า
นี่อ่า
บางทีเราจะอ่าเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้
อ่า
นะครับ แล้วก็เราก็จะเขียน ว่าตัวหน้าอยู่นะ G G หนึ่ง
อืม
ตัวนี้ใช้รหัส G ก็คือจะอยู่ตัวหน้านะครับ
อ๋อจีน่า
อืม ก็คือใช้รหัส G นะครับ
ครับ
อ่า
อ่า
เราก็ใส่ อย่างนี้ แล้วก็ขันให้
หกเหลี่ยมขัน
ขันให้ตึงไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็มาใส่ ตัวขอบ
ฟึบอ่า
อ่านะครับ แล้วก็ล็อก
อ่า ฟึบฟึบฟึบ
เสร็จแล้วเราก็จะล็อกสกรู ล็อกสกรูไว้ก่อนครับ
ชึบ
อืม คือ
เรียบร้อย
ทุกอย่างเรา ล็อกสกรูหมดถึงจะมีข้อต่อเราก็ล็อกสกรูทั้งหมดนะครับ
ครับ
อืม ตัวนี้ก็ล็อกสกรูเหมือนกัน
อ่า
นะครับอ่านะครับ
อ่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ตัวที่สองตัวนี้คือ
อืม
ก็คือเราจะเรียงครับ อี หนึ่ง อีสอง
ครับ
ไปข้างล่างแล้วก็
อ่า
อี สาม อยู่นี่นะครับอ่า
ครับอี หนึ่ง อี สอง แล้ว อี หนึ่ง อี สอง อีสาม
ครับ
อีสี่
ใช่ อ่า นะครับอย่างนี้ นะครับอ่า
อ่า
เสร็จ ก็ ยึดสกรู
ยึดน็อต
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยยึดแล้วเราก็จะมาขันน็อตล็อกให้มันแน่นนะครับคราวนี้อ่า
อ่า ฟุบ อ่า
อืม
นี่ได้ครับใส่เวลาบดลนะครับเด้อ
ครับ เมื่อเราดูแบบเราเราเราเรียงอุปกรณ์ไว้ ให้มัน อยู่ตามหมวดหมู่ของมันนะครับเวลาเราหยิบมาใช้มันจะสะดวกสบายครับ
อ่า
ง่าย นะครับ แต่บางคนได้ไปบางทีเอากองรวมกันหมดเลยอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าครับถ้าได้ไปแล้วก็เราก็ดูที่แบบแล้วก็แยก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 นะครับ
ครับครับ
แยกเป็นกองไว้กองไว้เป็นชุดของใครของมัน
อ่า ปั๊บ ปั๊บ
อ่า
อ่า
ขนาดข้างเดียวยังแน่นขนาดนี้นะครับเนี่ยดูนะครับ
อ่า โอเคแล้วก็ขันอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
ใส่ข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งคราวนี้
อืม
ถ้าใครมีเพื่อนช่วยก็จะจะไวขึ้นนะครับจะง่ายขึ้น ยิ่งประกอบสองคนหยิบแป๊บเดียวนะครับ
นี่ได้ครับได้ผู้หญิงกับประกอบได้ได้ครับได้เบื้องตามแบบแล้วครับ
ครับ อันนี้คือ
ขันขันขันได้เลย
สำหรับคนที่ประกอบคนเดียวก็ดูดูอย่างผมไว้ก็ได้ผมก็ประกอบคนเดียวนะส่วนมากนะครับ
อืม
เพราะว่ามันประกอบง่ายมากครับคือคนเดียวก็สามารถประกอบได้
อ่า ครับ
นะครับ
ฟับมา ร้อย
ก็ล็อกสกรู
ยิง
ยิง
อ่า อ่า
ยิงเรียบร้อยแล้วก็ไล่ขันน็อตนะครับคราวนี้คือทุกอย่างอ่ะ
เรียบร้อย
เรายึดสกรูไว้หมดอ่ะมันจะแข็งแรงมากเลยครับมานะครับแข็งแรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ากรอบเสร็จแล้วเราก็เล็งดูว่ามันตรงไหม
อ่า เรียบร้อย อืม
คานมันตรงกันไหมมันรับกันไหมอ่าโอเครับกันแล้ว เราก็ล็อกเลย นะครับ
อืม
อืม
เราก็ล็อกเลย
ล็อกให้แน่นเลยคราวนี้ อ่า โอเค ตัวนี้ก็อยู่กลางแล้ว เพราะว่าคานตรงกันจั่วตรงกันหมดแล้วแล้วก็ล็อก
ล็อก
นะครับ
ล็อกทุกตัวนะครับเด้อ
ครับผม อ่า
อ่า
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
เอาลองยกเบิ้ง
ครับผมโอ้โห
โอ้
ยังกับเชื่อมอะครับอ่า
อ่ะ อ่ะ ถอยถอยถอยอ่ะถอยถอยถอยอ่ะเห็นว่าเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเด้อ
เบาสบายครับ เบาสบายเคลื่อนย้ายง่าย
อ่าถอดประกอบได้เคลื่อนย้ายง่ายอ่ะต่อไป
ครับผม ต่อไปเราจะมุงหลังคา
ครับ
นะครับ
หลังคาก็ใส่มายากนะครับ
ครับผม
แค่เอาขึ้นคุ้มซื่อๆเนาะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำหลังคา
อืม
เอาฝ้าก่อนเนาะ
นะ
มุงฝ้าก่อน
อ่า
อ่า ตัวนี้หลังคาจั่วเนี่ย มันจะจะดีหน่อยเพราะเรา จะแยกผ้ายางกับผ้าสแลนออกจากกันเลยนะครับ
อ่า
มันจะอยู่กันคนละส่วนเลย
อ่าไม่เหมือนทรงโมเดิร์นนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ นะครับ
อืม คือพี่น้องถนัดใส่หลังคาก่อนพี่น้องก็ใส่หลังคา
ครับผม
ถนัดใส่สแลนสแลนก็ใส่สแลนนะครับ
คือตัวนี้ใส่อะไรก่อนก็ได้นะครับอ่านะครับ
ครับ สแลนนี่จะมีให้เลือกสองสีนะครับก็คือสีเงินกับสีเขียวนะครับ
ครับผม
พี่น้องมักสีเขียวก็เอาสีเขียวนะครับเด้อ
ครับ
คันมักสีเงินก็บอกมานะครับเขาก็จัดสีเงินให้นะครับ
ครับผม ก็ถ้าช่วงไหนสีอะไรหมดเราก็จะแจ้งก่อนอยู่แล้วนะครับว่าอ่า สีนี้หมดนะเหลือแต่สีนี้นะครับ อันนี้ ถ้าเราใส่คนเดียวเนาะเราก็เอาข้างเดียวก่อนอ่า
ครับ
กะปริมาณให้มันดูสวยๆก่อน
อ่า
ข้างหนึ่งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปล็อกทีเดียวให้หมดนะครับ
ครับ
แล้วเราค่อยไปดึงอีกข้างนึงให้มันตึงนะครับ
อืม
ตัวนี้คือกรณีที่ทำคนเดียวนะครับ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ข้ามอีกฝั่งนึง
อืม แค่ แค่ล็อกไว้ซื้อนะครับเนาะหนวดกุ้งเขาก็มีไปให้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า
อ่า
ตัวที่ล็อกมันนะครับบางบางคนอาจจะเอิ้นหนวดกุ้งบางคนอาจจะเอิ้นเทบันไทยนะครับเนาะ
แมนครับ
เทบันไทยนะครับ
เคเบิลไท
คือเราแถมไปให้
ให้ครบเลยนะครับพร้อม
ให้ครบเลยพี่น้องไม่ต้องไปหาไซส์แล้วนะครับเนาะคือสั่งไปนี่คือพร้อมประกอบเลยนะครับ
พร้อมเลยครับประกอบได้เลย
อืม
นะครับ
อ่าครับก็แค่ล็อกล็อกไว้อย่างสั้นนะครับ
แล้วเราก็มาดึง ครับผม ไม่ยากครับไม่ยากหรอก ทำง่ายๆเองครับ อืม
ปึ๊บอ่า
อ่านะครับตัวนี้ผ้าสแลนมันก็จะกว้างอยู่ที่สองเมตรเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่อยากตัดเราก็พับ อืม
ครับ
พับเก็บนิดนึงอืม
ขันยางง่ามก็ตัดออก
ครับผมถ้าไม่อยากให้มันทึบเราก็ตัดแต่มัน
ครับ อ่า
อ่าตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เนี่ยเราก็แค่พับอย่างนี้มันก็จะดูสวยนะครับ
อ่า ก็ได้คือกัน
ได้ครับ เนี่ยแล้วก็
เนี่ยนะครับเด้ออืม
มาล็อก ล็อกขอบ
ตัดออกก็ได้นะครับนะ
ครับผม แต่
เพราะว่าผ้าสแลนที่มันพอดีเลยมันบ่มีนะครับเนาะมันจะมีมา
ครับ กว้างที่สองเมตร
กว้างกว้างกว้าง กว้างต่ำที่สุดก็คือจะอยู่ที่สองเมตร
เนี่ยครับอ่า
อ่า ผ้าสแลนมันจะกว้างอยู่ที่สองเมตร
ครับผม นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยดึงตึงๆอ่า
ปั๊บ
อ่า
แค่นั้นนะครับ
ครับแค่นี้ครับอ่า สวยละอันนี้ก็สวยแล้วนะครับ
ครับ
อืม
อ่าเริ่มสวยแล้วนะครับเห็นไหมครับ
อ่า
อ่าดึงให้ตึงหน่อย
ดึงให้ตึงนิดนิดนิดนึง
อ่า ชุบอืม
อ่านะครับ มันก็จะกลายเป็นฝ้านะครับ เวลาเราอยากจะถอดออกโอ้ยมันไม่อยากให้มันอะไรนะมันทึบต้นมันยืดช่วงนี้อากาศ
ช่วงหน้าฝนอ่ะ
หน้าฝนแล้วมัน
พายุเข้าอาทิตย์นึงแล้ว
ครับผมมันไม่มีแสง
ก็เลือออกได้
หรือออกได้เลย ครับหรือง่ายนะครับอ่าเพราะว่ามันอยู่คนละ
ก็
อันกับพยางนะครับ
แค่กรรไกรตัดออกแค่นั้นนะครับ
ครับผม นะครับ
ครับ
อ่า เซตนะครับเนี่ยโอเคแล้วครับ สวยละอ่า
ครับ
สวยแล้วนะครับแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะมุงพยางนะครับ
อ่ะต่อไป
คือ
พยางขึ้นครับ
พยาง
พยางนี่ก็จะกรองแสงอยู่ที่หนึ่งร้อยไมครอนนะครับเนาะ
ครับผม
ความหนาอยู่ที่หนึ่งร้อยไมครอน
หนึ่งร้อยไมครอน
อ่า ครับอืม
แต่เวลามุงพยางนี่ถ้ามีคนช่วยมันจะดีนะครับ
อ่า
อ่าเพราะว่า
มา
เวลาขึ้นอย่างน้อยสองคนคนละข้างนะครับ
อ่า อ่า ฟับ อ่า
อ่า
แค่นี้นะครับ
พยางเราจะให้ไปยาวกว่าโรงเรือนอยู่นะครับอืม
ครับ
นะครับ เราก็กะเอาว่า เราอยากจะให้มันลงฝั่งไหนเยอะ
อ่า
หรือว่า ไม่อยากให้มัน ลงมาเราล็อกกิ๊บล็อกเสร็จแล้วก็เอามีดคัตเตอร์กรีดได้เลย
อ่า
กรีดเป็นรูปได้เลยตามรูปได้เลยนะครับ
ครับ แล้วแต่พี่น้อง
แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ส่วนกิ๊บล็อกนะครับ เราเวลาเราให้ไปมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
หลายคนบอกว่า มันมันใส่ยากอะมันหนีบยากมันฟิตเกิน
อ่า
ก็แนะนำให้เพื่อนตัด ตัดครึ่งเลย
อืม
อ่านะครับตัดให้มันเป็นสองชิ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะกดง่ายใส่ง่ายหน่อยนะครับเวลาเราใส่ อ่า
อ่า
เราก็เล็งๆว่าเราต้องการพยางประมาณไหนนะครับ
เอาไปแค่หนีบเข้าไป
ครับผม
ครับ
อ่านะครับ
อ่า แค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับ ก็ไล่ข้างหนึ่งก่อน
อ่า เบิ่งได้ครับเด้อหนีบจังใดนะครับ โอ้
ลงมาเยอะแล้วก็
อ่า
ดึงมันกลับคืนมาหน่อยนะ
อ่า
ขอนิดนึงอ่า
อ่า
นะครับ ก็ให้ดึงตึงๆนิดนึงแล้วก็
อ่า ครับ
ดันมันเข้าไปนะครับอ่า
อ่า เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้เลย
อืม
ก็ดึงเลยคราวนี้อ่า ดึงให้ตึงเลยคราวนี้ครับ
อ่า อ่า กรึบ อ่า
ปึ๊บนะครับอ่า
ฟึบ ง่ายนะครับ ง่ายๆนะครับประกอบไม่ยากนะครับแต่เวลาเข้าเดียว
ครับผม แต่แรงอ่าถ้าเป็นแรงผู้ชายก็จะง่ายอยู่ครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ออกแรงอีกนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่า เสร็จเราก็ไล่ดึงไล่ล็อกกิ๊บล็อกให้ตึงๆเลยนะครับคราวนี้อ่า
ครับผม
อ่า เราก็จะไล่ล็อกนะครับ หรือว่าตัวนี้เออเราอยากให้มันมาชิดเราก็เอา
อ่า
cable tie ดึงดึงอีกก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าหรือไม่ดึงก็ได้แล้วแต่เรานะครับอืม
อืม อืม
เราก็จะล็อก
ล็อกกึบ
อืม
อ่า
ฮึบ
อ่า
ตัวนี้ถ้าอ่า ไม่อยากให้มันลงมาตัดออกก็ได้หรือเราจะ เก็บ
อ่า
ทับเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ
แล้วแต่
แล้วแต่เรานะครับอย่างนี้
ครับ อืม
เก็บเข้าไปก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราตัดออกเวลาลมมันพัดมันก็จะระบายอากาศได้ดีระบายความร้อนได้ดีหน่อยนะครับ
อ่า ครับผม อ่า ฟึบ ฟึบ
โอเคครับ
โอเค นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการประกอบโรงเรือนนะครับ
ครับผม
โรงเรือนมินิไซส์ A วางได้สิบกล่องนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม โรงเรือนมินิทรงจั่วนี้เราจะมีทั้งหมดสามไซส์นะครับ
ครับผม
ไซส์ A จะวางได้ที่สิบกล่องนะครับ
กล่อง
ไซส์ B จะวางได้ที่
สิบสี่กล่องนะครับ
อ่า แล้วก็ไซส์ C จะวางได้ที่
ยี่สิบกล่องครับผม
ครับผม พี่น้องสนใจกับพิมพ์ว่าสนใจนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิส่งรายละเอียดให้นะครับเนาะว่ามีอย่างแน่ๆนะครับเนาะ
ครับ อ่า